ไปเลยโอ้ไม่เอาเฮ้ยอะไรนะอ๋อ โอเคช่างมัน โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะพบกับผมในรายการ G Face Gamer นะครับวันนี้มาอยู่ในช่วง gaming นะครับ part ที่แล้วไม่ได้พูดถึงช่วงนะฮะโอเคนี่ช่วง Cookie Run ฮะ แล้วต่อจากเมื่อกี้ไงต่อจากเมื่อกี้นะฮะก็ทำเป็น part 2ไปเลยดูฮะตะแก่จะล่วงนะครับ ชื่อ โอ้ล่วงแล้วเรียบร้อย ช่างมันมันก็ต้องล่วงอยู่แล้ว โอเคก็ถึงพันไหมโอ้ยไม่ถึง ว้าย โอเคผมจะปั๊มว่าจะปั๊มเรื่อยด้วยนะ คงจะเลื่อนแล้วดูดิ เห็นไหมเห็นไหม 40,000แล้วอ่ะเราจะไม่ใช้ปั๊มอะไรแล้วงั้น โอเคไป ถ้าอยากเก็บเหรียญก็ตามมาสิ ตาแก่เอ้ย ตามแน่ละโอ้ อาจจะมีเป็นไดอารี่อะไรก็เป็นได้นะถ้า ผมอยากทำนะฮะก็อาจจะเป็นไดอารี่ Cookie Run ทำทุกวัน บางครั้งอาจจะไม่ทุกวันนะเพราะว่า ไม่มีเวลาเรียนแต่รัดอย่างเดียว รัดอันนี้ไม่ค่อยได้ cast เราจะ cast ให้ดูกัน ผมใช้แบนในแคมป์มันก็ได้แค่10 นาทีเท่านั้นนะผมจะไป cast อะไรเกิน18 19อย่างพี่ช็อปเปอร์คุงเนี้ยเขาเกินได้30กว่าเลยอ่ะ เขาใช้โปรแกรมอะไรก็ไม่รู้ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับ ได้โหลดมานะฮะโหลดมามันก็จะใช้บ้าง ฮึบนะฮะฮึบฮึบนี้ ก็เล่นๆก็ แค่ไปนะฮะไม่รู้มันจะดังตอนไหนมันก็อาจจะไปเรื่อยๆเหมือนพี่เดดลอร์ดคอสเดวิล นะฮะ ไม่แน่อาจจะเหมือนพี่ช็อปเปอร์คุงก็ได้พี่ช็อปเปอร์คุงเขาก็ดังนิดหน่อยผมยังไม่ดังเลย ใช่ไหมพี่เดดลอร์ดเขาก็ ไอคนดูก็ทะลุพันแล้วอ่ะ ของผมเท่าไหร่เอง30,000 กว่าเอง เนี่ยมาอย่างนั้นมันก็เป็นแสนแล้วค่ะ ไม่สนเลยฮะคลิปอันนั้นนะฮะโดนคนด่ามาเยอะอะไรก็เยอะนะ ก็ไปด่าเขาด้วยนะฮะโอ้ มา cast เกมยังไงวะโอ้ พูดเรื่องไอ้คลิปนั้นละเครียดผมจะไปลบทิ้งแล้วฮะ แต่ดูแล้วก็ไม่เอาเลยก็เก็บไว้สะสมไว้ นะสะสมไว้ให้ไปชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะฮะ ยังไม่จบตอนนี้ยังอันนี้แค่พูดเฉยโอ้ย เพิ่มขึ้นสูงขึ้นสูงโอ้ยหมีอันเดียว นะก็หมีอันใหญ่ๆนี่เขาเพิ่มมาน่าจะมีในซีซั่นแรกใช่ไหม ถ้าซีซั่นแรกมีอย่างนี้ก็ดีนะ แต่ถ้ามันแบบมียึกยักเยอะอย่างเงี้ยไม่เอาไม่ชอบนะฮะ มันไม่ดีไอ้แต้มต่อให้เราตายฮะแต้มไม่สนใจตายไม่สนใจขดยงขดยาเราไม่ต้องไปเก็บมันฮะ เราเอาเก็บแค่เงินก็พอนะฮะถ้าเราอยากปั๊มตังค์นะฮะดูดิ1,800แล้วเห็นไหมเห็นไหมไปปะ ก็ได้ประมาณ2,000นี่แหละฮะเนี่ย2,000เราไปดูกัน เท่าไหร่2,000หรือเปล่า ตะแก่ก็คูณเยอะนะตะแก่คูณเยอะ นะครับแป๊บแป๊บ2,200นะฮะเยอะใช่ไหมเยอะใช่ไหมเยอะใช่ไหม นี่ก็2,000ตานะก็ได้หมื่นแล้วอ่ะ5ตาของผมก็ได้หมื่นแล้วนะฮะ โอเคเนี่ยซื้อเลย ไปบุกนะฮะ บุกฉันชอบคุกกี้เอลบาง ใครอ่ะ อ๋อนะฮะ ก็รู้กันอยู่นะตาแก่นะฮะ ปึ๊บนะฮะ ส่วน part ที่3นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาตอนไหนอะไรตอนไหน แต่ก็อาจจะอัดวันนี้เลย <laughs> ก็ยังได้เพราะยังมีเวลา ตอนนี้ก็ตี 2:24ใช่ไหมเอ้ยตี 1:24ใช่ไหม แต่ตี 2ผมก็ อาจจะ ไม่ได้ cast แล้วนะฮะก็อาจจะ cast ยาวเห็นไหมฮะหัว คนเรื่องผมไม่ได้เก็บนะฮะเมื่อกี้ไม่ได้เก็บเลย ก็คือพลาด ก็อยากเก็บนะว่าจะได้ปั๊มนี่ตังมาเรื่อยๆ แต่ก็อยากให้หัวใจมันยาวไงยาวโคตรอ่ะ ผมอัพใกล้เต็มแล้วอ่ะเดี๋ยวรอ คุกกี้สเก็ตก่อน จะให้เต็ม พอเต็มเปาะปุ๊บนะฮะก็ เยลลี่ต่อนะฮะ เยลลี่อัพไปครบให้เวล28ก็พอ นะเดี๋ยวผมจะไป อัพคุกกี้นางฟ้าต่อให้ครบเวล6หรือเวล7น่าจะประมาณนี้6 ถึง 7นี่แหละนะฮะ พอ6 7ปุ๊บผมก็จะอัพไปอัพตัว ไอ้นั่นอัพพวกนาฬิกาไอ้นาฬิกาปล่อยแป๊บเยลลี่นะฮะเยลลี่ฮะเยลลี่ของเราไม่ตกสักที อ้าวเฮ้ยทุกทีจะไม่รอดนะครับผมเมื่อกี้ รอดได้ไงวะ ก็จังหวะของคนอื่นนะฮะก็ ผมก็ไม่มีรับจังหวะอย่างคนอื่นนะฮะ เดี๋ยวไปสนเลยโอ้ แกเอาโจ๊กเนี่ยฮะเย็นพวกไอ้แต้มเนี่ยผมไม่ได้เก็บเลยนะเก็บแต่เหรียญนะฮะดูเดดูเด เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเก็บแต่เหรียญนะฮะดูเด ดูเด900กว่าแล้วนะฮะไหนๆก็นี่900กว่าแล้วซีซั่นเก่านะฮะเก็บได้เป็นพันนะ 4-5,000นะฮะ เท่าที่จำได้นะใช้เอ็งเจิลนะฮะ โอ้โห แล้วมาตอนหนู cast ด้วยนะแม่เนาะ โอเคโอเควิ่งไปเรื่อยๆอย่าไปสนนะฮะ แม่เขางี้นะฮะติงตองนะฮะ อย่าไปสนใจเขา ติงตองนะฮะ บางวันถ้านอนอยู่ก็ขำเอง เคยเป็นนะแม่ตัวเอง เท่าไหร่เนี่ยไม่ถึง 2,000 อีกแล้วฮะ ก็เกือบนะเนี่ยผมเล่นมา 6-7 ตาละ ไม่ 7,000 โอเคเอาซื้อเลยแล้วกัน ก็อย่ารอซื้อเลยแล้วกัน เดี๋ยวรู้ว่าเราจะเก็บตังค์ไว้ก่อน โอ้ยไม่เก็บแล้วซื้อเลย ไม่เกียจรอแล้วฮะ ว่ายังไงเราเฮ้ยปลดล็อกตัวอะไร อ๋อรู้แล้วนี่ไง ปลดล็อกตัวนี้ครับนี่ครับ เมื่อกี้หน่วยรบพิเศษฮะโอ้โหเราได้ตัวนี้มาแล้ว อ่ะกดตัวนี้มาโอ้ได้ 1,500 ฮะ ดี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 มากดีมาก แล้วเพจผมจะเปลี่ยนตัวแล้วเพจเปลี่ยนเป็นไอ้ลูกหนมเต่าฮะหนมเต่า เพิ่มความเร็วเท่าไหร่ฮะ 20% ไป let's go ใครหยุดใครก็หยุดฉันไม่ได้ โอ้ยจะหยุดมึงได้มึงก็ดู ไหวไหมฮะไหวไหมไหวไหม ไม่ไหวอ่ะเฮ้ย เอาจริงเหรอ เฮ้ย ดีแล้วที่แม่งไหวนะเมื่อกี้ไม่งั้นซวย ดูดิ stage ที่ 3ที่ 4แล้วมั้งเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ stage ที่ 2แล้วอ่ะโอ้โหไวมากอ่ะ ทุกคนเล่น 20% เลยเหรอโอ้โห ไม่เอานะไม่เอาไม่เอา ไม่ชอบเฮ้ยไม่ชอบไวๆเฮ้ย ชอบยำๆเฮ้ย ว้าวไม่เอา เฮ้ยมันไวไปไหนเนี่ย เดี๋ยวในที่สุดก็ได้ละ ตัวนี้ โดนเลยเป็นไง กระโดดย้ำๆกระโดดย้ำๆจะได้เผลอไปไวๆยี่เยี่ย กดยางงั้นกระโดดหนีเนี่ยนะเอาตังค์ ไวไปนะดูดิดูดิไวปะล่ะไวปะล่ะ พาไปสัก 2-3 อันได้ วอไม่รู้หัวใจนะ ยิงไวก็ยิงได้หัวใจ ยังทันนะเนี่ยท่านผู้ชม ไม่ทันตายก่อน มีการไปเยี่ยมเลย เคล้านกว่า โอ้ยนิดเดียวเอง800พอเนี้ยตัวเนี้ยพอฮะพอ เอามาทำไมเนี่ยฮะ โอเค9 นาทีแล้ว งั้นต่อ part 3แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมขอตัวลา สักครู่เดี๋ยวนะสักครู่ เปลี่ยนเป็นไอ้ตะแก่นี่ก่อน ถึงฉันจะแก่ฉันก็เท่นะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปลงภาคหนึ่งก่อนแล้วกัน part 3เอาทีหลังโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาครับบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ